ก็กับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับสกายนะครับ
โอ้ย
วันนี้ผมก็จะมาให้ชมบ้านนะครับ
แล้วนะ
ผมอัปเกรดบ้านขึ้นมานิดเดียว
ยังหรอก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เจ้านั่นมันยังมีชีวิตอยู่
มัน
ขนาดนั้นยังรอดอีกเหรอ
จึ๊บเดี๋ยวขอเอาของก่อนบอกเอาของเก็บไว้เพราะผมเทสบ้านดูว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า ปรากฏว่าบ้านเรา ปลอดภัยเยี่ยมยอด ชิ บ๊อบบี้ถอยไปฮะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ นั่งลงนะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ เย้ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ถ้าผู้ชมจะดู
ฮะ
ในนี้ก็จะมีดีครับ command block
ขึ้นรถ
กับบล็อกล่องหน
รีบหนีเร็ว
แล้วก็ดาบพิเศษของเรา
ใช้วิธีสุดท้ายแล้ว ก็จะอยู่ที่นี่และใช้บอลเกกิจัดการมัน
อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกนะครับกฎของบ้านหลังนี้ นี่คือกฎของบ้านนะครับ กฎในบ้านห้ามทุบบล็อก ห้ามทุบบล็อกอะถ้าโดนทุบบล็อกอะโดนฆ่าแน่
ทะเล ท้องฟ้า และสิ่งมีชีวิตทุกๆอย่างบนโลกใบนี้
เดี๋ยวใส่ชุดเกราะก่อนเต้งเต้ง
ช่วยแบ่งพลังคนละนิดละหน่อย
เต้งเต้ง
ให้กับเราด้วยเถอะนะ ไม่ใช่เพื่อเราที่อยู่บนสูง
คุณอาจจะได้ยินเสียงทีวีของผมนะครับเพราะผมเปิดทีวีดูดราก้อนบอลอยู่แต่ผมไม่ได้ดูหรอก
แต่เพื่อทุกๆคน
น้องจะดูเนาะ เปิดไปเถอะนะ
ได้โปรดเถอะ
เสียงอาจจะรบกวนหน่อยเดี๋ยว
เพื่อทุกๆคน
นั่นแหละได้ยินเสียงไหม ถ้าได้ยินก็ ถ้าไม่ได้ยินก็ดีใจ เดี๋ยวผมขอไปอัปเกรดหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า แน่โอ้โห อัปเกรด ไม่ ทำไมเบาจังอะ เบา
พลังค่อยๆเริ่มมารวมกันทีละน้อยแล้ว อีกแค่นิดเดียว
เบาจังเลยนะเนี่ย
จะกลายเป็นบอลเกกิ
โอ้ทำไมแค่หนึ่งเลยอ่ะไม่ชอบ เอาเยอะๆสิเขาชอบเยอะๆตรงนี้ โอ้มีแค่หนึ่งอันเอง นี่กลับมาหา ไม่ใช่นะ ดูนะ
ฮะ
จุ๊บกลับมาหา
สำเร็จแล้ว พลังจากทุกชีวิตบนโลกมารวมกันหมดแล้ว
จุ๊บจุ๊บ งั้นผมขอเวลาอัปเกรดสักนิดนึงแล้วกันนะ โอเค มันน่าจะอัปเกรดได้แค่นี้นะ เพราะว่ามันอัปเกรดแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วอะเพราะว่าดวงมันไม่ดี อ้าว Nether Star เราหาย
โอ้ยทำไมเราโดนอยู่คนเดียว
ลืมไปเลย Nether Star หาย เราต้องมี Nether Star จุ๊บตีได้แล้ว Nether Star
อบอุ่น อบอุ่นจังเลย
นี่จะถามว่าลูกศรนี่มันอะไรนะล่ะ
ทุกคนมาแถวนี้เข้าใจนะ
แล้วนี่หม้อนี่มันหม้ออะไรเหรอ
พุ่งไปเล
ผมไม่แนะนำให้กดนะ
ย
ผมไม่แนะนำ แล้วไฟตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะหม้อสีม่วงๆตรงนั้นอะ มันเกิดเพราะไอ้หม้อไอ้นั่นอะ ไม่เชื่อใช่ไหมมันเกิดได้ไง เดี๋ยวเอาหม้อไอ้นี่มาให้ดู หม้อที่โคตรอันตราย ตรงนี้ จึ๊บ แล้วลองแตะ ดูนะ ปั๊ม นี่แหละที่บอกว่าอันตราย อันตราย อันตรายไหมล่ะ อันนี้คืออะไร อ่านดู ที่ฝึกยิงธนู นี่ก็เหยียบเพื่อเอาธนู เหยียบเพื่อเอาลูกธนู ไม่ใช่ใช่ไหมมันเอาได้ มาจากไหนก็ไม่รู้ จุ๊บมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ธนูมาจากไหนก็ไม่รู้ เห็นไหม ชึบ นี่เดี๋ยวยิงให้ดูเลยธนู เนี่ยก็จะมี3เป้านะ เป้าแรกไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร กดปุ่มแล้วไม่มีอะไร แต่ว่า นี่ โอ้โห ได้ลูก เนี่ยได้ลูกบอลมาเต็มเลย เอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย เอาไป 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 เอามาทำไมเยอะแยะ เอาไป เอาไป โอ้โห เป็นกองเลย ต่อไปอันที่2ยิงแล้วได้ อ๋อ ยิงได้แล้วก็จะได้ไอ้นี่1อัน ก็จะได้บล็อกล่องหน1อัน ถ้าอยากได้เยอะๆก็ ตบไปหนึ่งที
ทุกคน
จึ๊บกลับมาหา จึ๊บ
พิกโกโล สำเร็จแล้วนะ
จึ๊บเรียบร้อย
โกฮัง เจ้าสู้ได้ดีมาก
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนห้องประหารใหม่ก่อน นี่ผมตั้งชื่อว่าห้องประหารเลยนะ
ความปรารถนาของดรวินโล
แต่รู้สึกว่า
สสถานที่มีชิ้นดี แต่เมื่อไหร่ที่มันเก็บซ่อนความต้องการเอาไว้ไม่อยู่
ห้องประหารไม่ค่อยชอบอ่ะ
ก็อาจจะมีดรวินโลคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งก็ได้
มันดูแปลกๆอ่ะ เอาห้องประหารให้แบบ
แต่ว่า ยังไงซะเวลานั้นพวกเราก็ยังมีพวกโงคุณอยู่ แล้วว่าดรวินโลเองก็มีส่วนดีอย่างหนึ่งเหมือนกันให้ฉันชื่นชม เอ๊ะ ที่ตอนที่ยกฉันเป็นหนึ่งในโลกยังไงอะตอนนั้นน่ะ
ฮะ ที่หนึ่งในโลกก็เพราะความลามกนะสิ
ก็จะหือ
จึ๊บ ทุบออกให้หมด
แหม ขำ หน่อย อืม ถูกใจใช่เลย ไป ถามต่อไป เรื่องจริงดิ
ดังนั้นขอเวลาสร้างอีกแป๊บนึงแล้วนี่ครับห้องประหารวิธีประหารก็ง่ายๆครับ แล้วก็แค่ให้คนที่จะโดนประหารเข้าไปในนี้แล้วก็ปิดประตู แล้วเราก็หยิบดาบหรือธนูหรืออันนี้เข้ามาแล้วก็เนี่ยคนเขาก็จะเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ปาเข้าไปใส่เขานะครับและจนกว่าเขาจะตายนะครับแล้วเราก็จะไม่อนุญาตให้เขา เข้าไปในบ้านของเราอีกตลอดกาล แล้วตรงนี้คืออะไรนั่นเหรอมันคือแท่งบูชาซึ่งมี skeleton ป้องกันอยู่เต็มไปหมด ตอนนั้นผมลองแล้วมันป้องกันได้ดีมากเลย ซึ่งไข่อันนี้ผมก็ไปล่ามาจากมังกร จริงนะผมไปฆ่ามังกรมา ผมวางบูชาไข่ไว้นั่นแหละ แล้วผมก็ปิดไว้อย่างแน่นหนาแต่ผมเข้าไปได้ เพราะว่าทะลุตรงนี้ไป ผมก็ไปขุดเอาได้เลย แต่ skeleton ไหน skeleton skeleton เริ่มจำไม่ได้ละไข่อันไหนเป็นไข่อันไหน ไข่อันไหนวะ อันนี้เหรอ น่าจะใช่ ใช่แน่นอน เนี่ยแล้วมันก็มี skeleton ถือธนู enchant ด้วย โอ้โหยังรอ ใครอนุญาตให้มาเข้ามา เรียบร้อย แล้วจะบอกว่าตรงไหนเราเพิ่มเข้ามาบ้าง เดี๋ยวบินเข้าไปมุมกว้างให้ดูว่าเราเพิ่มตรงไหนเข้ามาบ้าง ที่ที่เราเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ที่ที่เราเพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ชึบ ตรงนี้ ชึบ ตรงนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ก็ห้องประหารตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่คือที่ที่เราเพิ่มเข้ามานะ ประมาณนี้กับที่ที่เราเพิ่มเข้ามา ดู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  ก็ คลิปนี้จะเอาไว้แค่นี้ดีหรือเปล่านะ รู้สึกมันน่าเบื่อ มันเริ่มน่าคลิปมันน่าเบื่อจริงๆแล้วเนี่ย มะนาวถามว่าชิบะไปไหนหมาชิบะผมมีหมาชิบะตัวหนึ่ง ชิบะไปไหนนะเหรอ ลืมพาไปดูชิบะว่าชิบะไปไหน ชิบะไปเที่ยว ชิบะไปเที่ยว ไปเที่ยวบนฟ้า เนี่ยชิบะ ชิบะอยู่ในนี้ นี่ มา หลุมศพชิบะ RIP นี่ชิบะอยู่ในนี้มีกล่องศพอยู่ อันนี้ก็คือลานสเก็ต นี่ได้รองเท้าฟรี นี่แล้วผมก็จะพาไปบอกห้องลับที่อยู่ที่นี่ ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ไม่รู้นะ ว่าและอย่าไปบอกใครล่ะว่ามีห้องลับ อย่าไปบอกใครนะ นี่เห็นไหม สังเกตเปล่า เนี่ย ห้องนี้เอาไว้หลบภัยเวลาแบบ บ้านของเราแบบพังแล้วมีซอมบี้บุกอันตรายแบบเนี้ย เข้ามาในห้องเนี้ยผมจะพามาเนี่ย แล้วผมก็จะ เข้ามาในห้องเนี้ยปลอดภัย นี่ อาจจะมีน้ำหยดนิดหน่อย ซึ่งห้องนี้ก็จะมีนี่ อาหาร ดาบ นี่อาหารนี่ ได้เนื้อหมูมา64อัน อันนี้ก็จะ อาวุธดาบได้ดาบมา อันนี้ก็จะเป็นหมวกเหล็กได้หมวกเหล็ก อันนี้ก็จะเป็นเกราะเหล็ก เกราะเหล็ก นี่เป็นกางเกงเหล็กนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น รองเท้าเหล็ก จุ๊บ ผมใส่คำสั่งเข้าไปในคอมมานด์บล็อก นี่ก็เป็นที่นอนสำหรับ5คน อาหารก็แบบ infinity อ่ะ ไม่มีวันหมด ซึ่งทางเข้าก็ คนสังเกตก็น่าจะน้อยนะทางเข้าเนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ย <coughs> ทางเข้าอยู่ตรงเนี้ย <coughs> เริ่มไอแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งตัวที่ฆ่าชิบะคือ ซอมบี้มันเป็นคนฆ่าชิบะ หมาน้อยของฉัน แล้วผมก็เลี้ยงหมาจิ้งจอกแทน ถามว่าเลี้ยงได้ยังไงหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกแล้วเลี้ยงง่ายๆ แล้วก็แค่ให้มันผสมพันธุ์กันแล้วเราก็เอาลูกเสียงเบาๆหน่อย โอ้โหโดนไฟ โอ้ย เสียงให้ อุตส่าห์เอาน้ำมาแล้วนะ ไอ้ เอ็นโผล่มาด้วยหนึ่งอัน เอามาสักอันหนึ่งแล้วกันนะ นี่ว้ามาแล้ว โอ้โห นี่อะไรเหรอ เหมือนเคยให้ดูแล้วนะ ใช่เปล่า ลืมไปว่าเราเก็บ Nether Star ไว้ตรงนี้ โอ้โห ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ไม่รู้นะ คลิปนี้ผมจะบอกความลับทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนี้ ถ้าใครข้ามคลิปนี้ไปเนี่ย <laughs> ตายแน่ๆ ป๊อปปี้หนีทำไมฮะป๊อปปี้เออ อย่างโง่ลงไปนะป๊อปปี้ ป๊อปปี้ อย่าคิดจะลงไปมันจะนะ เธอลงไปฉันจะไม่ไปรับเธอนะ ไม่นะ